ท้ายตามโค้งสุดท้ายล่าสุด
วันที่สิบสี่แล้วก็สิเป็นโค้งสุดท้ายแล้วบาทนี้
ยังตัวเดิม
ยังตัวเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ ปู ปูยังเน้นตัวเก่าเนาะครับเนาะบ่มีตัวเปลี่ยนบ่มีตัวเพิ่มเนาะครับ
หมดเปลี่ยนยังเหมือนเดิม
อืม
อืมแต่สำคัญใบนี้เนี่ยมันสำคัญ
ตัวนี้ ตัวนี้ล่างไม่ต้องกลับ
ครับ
มันจะเป็นสิบคู่
ครับ
สิบคู่ล่าง
ปู่ชี้แล้วอารมณ์
งวดที่สามสิบ
งวดที่สามสิบ
อืม
สิบคู่ล่าง แต่ว่ามันเป็นสิบสี่คู่แต่ว่าเขาคัดออกสี่ตัวหกสองห้าสองสามสองสี่สองไม่ต้องกลับสิบคู่ล่าง
ชุดเต็ม หนึ่งสองสามสี่
สถิติอยู่ที่งวดที่สามสิบ
ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ
เศร้าเกางวด
ครับผม
สิบคู่ไม่ต้องกลับ
อืม
สูตร
หกศูนย์หกหนึ่งหกสามหก
สูตร สูตรนี้สูตรนี้กับสูตรนี้อันเดียวกัน
อ๋อ ครับผม สูตรล่างเนาะ
งวดก่อนมันเด่นที่เจ็ด
ครับ
เจ็ดมาหน่วย
ครับผม
เจ็ดมาหน่วย
ครับ
งวดนี้หกมาสิบ
หกสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่
อันเดียวกัน สถิติเดินต่อ
สุดล่างเนาะปูเนาะ
ล่างอย่างเดียวนี่
ครับหกมาสิบเนาะ
อันนี้ครับสูตรนี้อันเดียวกัน
ครับผม
มันเด่นที่เจ็ดหลักหน่วยเราก็เลยขีดเจ็ดหลักสิบออก
ครับ
อันนี้งวดนี้หกมาสิบเห็นปะตัวนี้ให้กัน
ครับ ครับผม
เดินต่อ
สองสามสองสี่
อืมครับสิบเด่นหกเด่นสุดล่าง อ่ะผมไม่ได้จดเจ็ดสี่ไปมาตอนที่แล้ว
เน้นไปที่หลักหกใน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 สิบคูลาง
มี มีหกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกสี่โอ้เน้นอยู่หกสี่อ๋อปูคนเน้นอยู่หกสี่เนาะ
นั่นแหละ ในยีบกงวดออกไปเยอะนะหันในในตัวกรอบมัน
ครับผมโอ้อยู่ในตัวกรอบ
ยังยังมาได้ในมากทางนี้
ครับผม
แต่ว่าเขาก็ให้เต็มไปแล้วกัน
ครับ
ครับผม
คือสถิติมันเห็นออกมาได้จังสี่นะ
อ๋อสูตรเต็มปูคนอ๋อ
ครับ
มีเจ็ดสองเจ็ดสี่
ก็ถือว่าตัว ตัวชุดที่อยู่นอกกรอบหันถือว่าเป็นตัวกันก็ได้เนาะปูมันปะ
เป็นเดียวกัน
ครับ
ที่แน่ๆในในในกรอบนี้มันบ่ทันได้หลุดนี่นะ
ครับผม
มันเฮาลงมาคัดเน้นเลขวิ่งเฮานะ
ครับ
เลขวิ่งเฮาบ่ทันหลุดคือกันจังซี่นะหกกับหนึ่งจังซี่นะ
ครับ
ครับ
ก็เน้นใส่ตัวเน้นคือตัวหกหลักสิบของปูครับผม
แม่น งวดก่อนเน้น เน้นเจ็ดหลักหน่วย
ครับ
งวดนี้เน้นหกหลักสิบเมื่อเอาเมื่อเอาสี่คู่นี้มาส้นตัวนี้มันสิออกมาจังซี่
ครับ
เป็นตัวหนึ่ง เน้นสุดๆคือหกสี่
แต่ว่าผู้วงให้เนาะหกสี่กับ FC
ตัวนี้ร่องเนาะตัวนี้ร่องซะเนี่ยรอง
สูตรสูตรนี่เนี่ยเป็นงวดที่สี่สิบงวดที่สี่สิบเอ็ดด้วยนะนี่งวดที่สี่สิบเอ็ดด้วยนะ
ครับผม
อันเดียวกันกับเลขเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองได้นะ
ครับ
สูตรนี้ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็คัดออกจากงวดที่สี่สิบเอ็ดเพื่อนเขาเอาลักหน่วยนะดึงมานะลักหน่วยมันจะเป็นสิบคู
ครับผม
ออกแต่ในสิบคูนี่คือกัน เมื่อเขามาเทียบตัวนี้มันสิเด่นสุดๆก็คือหกหกสี่
อ๋อ หกสี่
ล่องสองสี่เสร็จแล้ว
อ๋อร่องสองสี่นะครับเลขเด่นหกสี่
เจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่สองสาม
ที่แน่ๆคือหกสี่เม็ดเดียว
หางเดียวเลยพี่น้อง
แปดสาม
หกสี่หางเดียวเม็ดเดียว
แปดสี่
ปูคนบงหอยพร้อมนะพี่น้องเนาะ
ก็สองสาม
สองสามสองสี่
ไม่ต้องกลับ
อืม
โอเค
สูตรล่างบ่ต้องกลับ แต่ว่าสูตรบนเนี่ยต้องรอเบิ่งปูเบิ่งสิให้ตัวใด
อ่ะก็ชัดเจนครับสำหรับเลขราง
อันนี้คือราง
เนาะ
ค่ะ
อันนี้คือราง
ครับผม
ค่ะ
มาเนี่ยบนก็เลยเน้นให้ยังสี่สองคู่
อ๋อ
มีบน
นี่นี่สูตรบน
สถิติอยู่ที่
บนเนาะ
อยู่ที่สามสิบสี่งวดยังไม่หลุด
สามสิบสี่งวดยังไม่หลุด
แมน
ครับผม
ตัวนี้เด้นี่นี่นี่
ครับผม
อันนี้ก็สามสิบสี่งวดยังไม่หลุดเกินเป็นงวดที่สามสิบห้าถ้ามันเดินตอนที่ออกสิละ
ครับผม
ตัวนี้
อืม
มันจะเป็นกันหลักสิบมันมีอยู่สี่ตัวหลักหน่วยมีอยู่หลักหน่วยงวดที่สี่สิบสองหลักหน่วยมันนะงวดที่สี่สิบสองอันนี้งวดที่หลักสิบงวดที่สามสิบห้ายังเดือตัวของมันอยู่
หนึ่งสี่หก
เนี่ย เมื่อจับคู่แล้วจะเป็นยี่สิบสี่ตัว
โอ้ นี่หางเดียว
ไปจับเอาก็ได้ อืมแต่ผู้ใดมักมักจับมักตัด เนาะ
หน่วย
ค่ะ
อันนี้เขาคัดให้ได้สองตัว
โอ้ปูขัดให้หกเจ็ดหกแปดพี่น้อง
จ้ะ
ถ้าว่ามันบ่คือจังซี่ก็คัดออกมาในนี้
ค่ะ
ที่ในแน่สถิติสามสิบสี่งวดรวด
ห้าเจ็ดแปดเก้า
งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบห้า
ถ้าได้หลักสิบหลักหลักหน่วยนี่หยิบจับใส่ไม้ก็ได้เนาะผู้บ่มักปู่
แม่นจับใส่ไม้ก็ได้
อืม
อันนี้คัดคัดตั้งสี่ไหเส้น
ค่ะ
ครับ
หลักสิบมันมีสี่สี่ตัวหลักหน่วยมีหกตัวเขาจับกันหกสี่ยี่สิบสี่ไม่ต้องกลับเพื่อนตัวเดินได้ดี
ครับ
หลักหน่วยมันเดินเป็นงวดที่สี่สิบสองหลักสิบงวดที่สามสิบห้า
อืม
ยี่สิบสี่คูนี่ยี่สามสิบสี่งวดรวดเลยเนี่ย
อืม
นี่งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบห้า
ถ้าสมมุติว่าหลักสิบเฮาจังเฮาเล่นหนึ่งสี่จั่งซี้ก็ได้แม่นบ่ปู่
ได้ได้ได้
เนาะ
มันมีแต่สี่หนึ่งก็แม่น
ค่ะ
หนึ่งสี่บ่มีอย่างซี้นะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าปูเด่นหกทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ครับถ้าเป็นลักษณะนี้เนาะ
แม่น แม่นแม่น
มาทั้งบนมามาเด่นได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับเลขหกของปูสี่ศูนย์เท่าครับ
มันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
หกลุ้นหลักสิบ
สำหรับบนปูจับให้สองคู่คือหกเจ็ดกับหกแปดครับแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มักตัวนี้
อืม จับไหม
ก็ให้จับไหมตามหลักที่ปูให้มาครับพอหลักสิบของปูนี่สิมีหนึ่งมีสี่มีหกมีห้าครับ
แม่น อันนี้ล็อกเต็มมัน ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ตัวบน
ครับ
ไม่ต้องกลับ
อ๋อตัวนี้ก็บ่ต้องกลับคือกันเนาะครับปู
งานสี่หกยี่สี่
ครับบ่ต้องกลับเด้อครับ พี่น้องครับ
บน สถิติสถิติเดินดี
บนบ่วงให้บ่ค่ะปู่
ซ้ำวงแล้วซ้ำวงสองตัวแล้ว
สองตัว
สองวงตัวหกหกเจ็ดหกแปดนะ
ซ้ำวงสองตัวแล้ว
อยากได้ตัวเดียวนะปู่
อ่าได้ตัว
เออ
ปฏิวงก็สิวงหกแปดปฏิอยู่ยากเนี่ย
เดียว
เออ
เออ
หกเจ็ดก็จะอยู่ยากอีกแล้ว
แล้ว แล้ว
เยอะ
เนาะ
เออหก
ยากนะ
ปูเนาะ
เจ็ดก็อยู่ยากแล้วบ่มีหมู่ว่านี่เออเอาอยู่กันเออเอาไว้สิ
ก็เลยต้องเอาไว้จังซี่เนาะปูเนาะ
เออ
อ่ะฟังดีๆบ่เลื่อนผ่านสิรู้แล้วเด้อว่าปูเน้นตัวใดพี่น้องค่ะ
ครับ
อืมฟังดีๆบ่เลื่อนผ่าน
ปกติ ปกติจะเลื่อนผ่าน
อืมสิบ่รู้ว่าปูเน้นตัวใดเด้อพี่น้องแต่ที่แน่ๆเน้นแล้วพี่น้อง
เออ ในในยี่สิบสี่คู่นี่เน้นสองอันนี้
อืม
ครับผม
นี่นะอันนี้ในในในสิบคู่นี่จะเน้นที่นี่ร่องตัวนี้หก
ค่ะ
ครับ
ศูนย์หกหนึ่งหกสาม
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวกันนี่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยออกก็อยู่นี่สี่คู่นี่
เอาไปสี่คู่เนาะปูเนาะ
มันสี่คู่นี่บ่บ่ทันได้หลุดสี่สี่คู่ล่างนี่ก็บ่ทันได้หลุดจังซี่
ค่ะ
นี่เราสังเกตเบิ่งมันสิส้นกันตัวใดบ่
ค่ะ
ครับ
สี่คู่
อืม
กับสี่คู่
อืม
นี่ฮะตัวนี้มันก็มีตัวเดียวเนาะ
ครับตัวเดียวที่ส้นกัน
ค่ะ
หกสี่
ยี่สิบเก้างวด ชนทุกงวดออกทุกงวด แต่ว่างวดนี้เป็นงวดที่สามสิบส้นแล้วมันสิออกบ่นะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> นี่ละนี่เอามาลุ้นตัวนี้ ที่แน่ๆสถิติเดินดี
ต้นตัวไหน
ชนหกสี่
ฮะ
หกสี่
ต้นหกสี่
ส้นหกสี่
ครับชนหกสี่
นั่นนะ
อืมลองเบิ่งว่าชนแล้วมันสิออกนะ
ถ้า ถ้ามันส้นงวดนี้มันจะเป็นงวดที่สามสิบ
หรือเปล่า ครับ
ต่อเนื่อง
ค่ะ
เออบ่มีสะดุดพร้อม
อืม
โล่งๆเลยทางอืมโล่งๆ
อ่ะชัดเจน
แจ่มแจ้ง
ครับผม
ค่ะสำหรับสำหรับเลขบน ปูว่าหนึ่งสี่มันว่าน้ำกัน แต่ว่าเลขล่างนี่เป็นไปได้
ฮะ
คู่บางอย่างนี่หน่วยสิบเนาะมันบ่ปูบนมันบ่บ่มาน้ำกัน
มันมันมันมาได้ตอนหนึ่งสี่บนบน
ค่ะหนึ่งสี่นี่ล่างได้ปะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่นั่นอันมันจะเป็นนักเสียนะบน
อ่า
หนึ่งสี่ไม่ได้เป็นได้แต่สี่หนึ่ง
โอ้ เป็นได้แต่สี่หนึ่ง
นี่
อ๋อค่ะ
อืม
ลักลักสิบมันนี่
อ่า
มันจะเป็นสี่หนึ่งสินะสิมันหนึ่งสี่ก็ได้มันเป็นตัวกลับกันออกตัวกลับถือว่าผิด
โอ้ ถือว่าผิด
ครับ
งาน
แต่ว่ามันเคยแล้วมันบ่ปูเคยบ่
บ่เคย
บ่เคยอ๋อ
มันต่อเนื่องสามสิบสี่งวด
ต้อง
รวด
ถ้าเป็นได้คือสี่หนึ่ง
แมนสี่หนึ่ง
อืม
นี่มันจะเป็นสี่
ว่าอย่างในปูสอนเนี่ยเพราะว่าเจ้าของมักใช่ไหมเลย
เฮาเฮาเฮาเฮ็ดตามสถิติมันหลักสิบมันก็เป็นหลักสิบหลักหน่วยมันเป็นหลักหน่วย
อืม
ถ้ามันสิออกมาตัวกลับมันสิถือว่าผิด
ถือว่าผิดอืม
แม่นคันกลับได้ก็คือจังจังซี่ล่ะนี่
อืม
หกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งกลับได้อยู่นี่มันบ่หกหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ มัน
หก
อืม
มีอยู่ทั้งสองเนาะ
นี่หกหนึ่งจังซี่ได้
ครับ
โอ
หกหนึ่งจังซี่ได้
้ค่ะ
นี่มันสิมีมันสิมีจังซี่แล้ว
ค่ะ
อืม
ที่แน่ๆยี่สิบสี่คู่นี้ เข้ามาแล้วสามสิบสี่งวด
ค่ะ
ครับ
งวดยังบ่ทันได้สะดุด
ค่ะ
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบห้า
ค่ะ
มันก็เลยคัดเน้นสองคู่
ค่ะ
คันบ่มักก็คัดใหม่
ค่ะ เอาเอาที่มักเลยนะปูเนาะ
เอาตามที่มักก่อนที่แน่ๆสถิติมันเดินดี
ค่ะ
ปีหกสี่หกห้ายังบ่หลุด
ครับ
เนี่ยอันนี้สภาพบนล่างตัวนี้ก็เดินดี
อ่ะ
ไม่ต้องกลับสิบคู่ไม่ต้องกลับ
ค่ะ
ที่แน่ๆคือสี่คู่นี่
ค่ะ
เด่นสุดๆก็คือหกสี่
หกศูนย์หกหนึ่ง
แจ้ง
ครับ
อ่าแกล้งแก้ใจ แจ้งประจักษ์
เนี่ย หลักหน่วยมันศูนย์หนึ่งสามสี่เขาเอาหลักหกมาใส่ซื้อ
ค่ะ
นั่นล่ะ
ค่ะคลิปนี้ทางทีมงานก็สิขอขอบคุณปูหลาย ๆเด้อค่ะ เด้อที่แบ่งปันแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปค่ะ
เรื่องพร
ครับผม
ขอบคุณครับปู่
ครับ ขอบคุณครับปู วันนี้กับศิลานะครับ ปูบาทนี่
โชคดีไม่ใช่
ครับ